สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ ก็สำหรับ เจาะข่าวบันเทิงนะคะ ในสุดสัปดาห์นี้หวานขอนำเสนอเรื่องราวของคุณหยางจื่อค่ะ ซึ่งก็เป็นดารานักแสดงหญิงอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่มีผลงานออกมามากมาย แล้วก็ผลงานของเธอได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็เห็นถึงความพยายามของเธอ แล้วก็การพัฒนาฝีมือการแสดงมานะคะสำหรับคุณหยางจื่อเนี่ยก็เป็นนักแสดงนะคะ ทั้งภาพยนตร์แล้วก็ดาราโทรทัศน์ที่เปิดตัวมาเร็วมากเลย เพราะว่าเธอเข้าวงการตั้งแต่อายุ 7 ขวบนะคะสำหรับคุณหยางจื่อค่ะ ก็สำหรับตอน 7 ขวบนั้นได้แสดงละครโทรทัศน์เรื่องแรกของประเทศจีนนะคะ ก็เรื่องนั้นน่าจะไม่ได้มาฉายในประเทศไทยหรอกชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Soul Out of the Mountain นะคะ ในตอนนั้นเธอก็มีความเป็นเด็กแล้วก็สดใสนะคะ รู้สึกว่าหวานจะมีรูปมาฝากด้วยแหละซึ่งตอนนั้นก็จะดูว่ามีเค้าลางของการเป็นคุณหยางจื่อในวัยที่เป็นสาวอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่เราจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะก็เป็นธรรมดาค่ะเด็กกับผู้ใหญ่เนาะตั้งแต่นั้นมานะคะ ตั้งแต่ 7 ขวบมาเนี่ยคุณหยางจื่อก็เรียกว่าเป็นตัวน้อยๆนะคะ หยางจื่อตัวน้อยๆได้เข้าสู่วงการภาพยนตร์แล้วก็วงการบันเทิงนั่นแหละเอาง่ายๆวงการโทรทัศน์นะคะ ภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์ของประเทศจีน แล้วก็ได้แสดงนะคะ เป็นแบบตัวละครเด็กมาหลายๆเรื่องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบทบาทเล็กๆน้อยๆอย่างไรนะคะ แต่เธอก็ได้โอกาสในวงการบันเทิงนั่นเอง ก็ได้สะสมประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้นะคะ แถมได้วางรากฐานที่มั่นคงสำหรับอาชีพการแสดงในอนาคตของเธอเอาไว้ด้วยค่ะ ซึ่งนะคะในที่สุดแล้วนะคะ นักแสดงนะคะ คุณหยางจือก็เป็นที่จดจำหน้าตาของผู้ชมในประเทศจีนได้ในปี 2004 ค่ะ ซึ่งเธอก็ยังได้รับบทเด็กอยู่นะคะ เป็นเสี่ยเชี่ยในเรื่อง Family with Children ค่ะ เป็นละครครอบครัวน่ารักน่ารักนะคะ เรื่องนี้ก็คงไม่ได้มา on air ในประเทศไทยแน่นอน Family with Children เนี่ยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยไม่ค่อยนิยมในแนวแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่แนวรักๆใคร่ๆก็เลย เรื่องนี้ก็จะยังไม่ได้เข้ามา แต่ว่าคุณหยางจื่อเนี่ยเป็นที่จดจำหน้าตาได้จากเรื่องนี้นะคะ ในปี 2004 นั่นเองแล้วในเวลานั้นเองนะคะ เธอก็ได้ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่ต้องอยู่หน้ากล้อง แล้วก็มีคนมารุมล้อมเธอเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเธอเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆตั้งแต่อายุ 7 ขวบนั่นเองค่ะ ก็ทำให้คุณหยางจื่อนะคะ ได้รับการชมเชยว่าเป็นคนที่เข้าใจบทละครแล้วก็บทบาทที่ตัวเธอจะได้รับเนี่ยเป็นอย่างดีนะคะทำให้เด็กน้อยเสียเฉียในละครเรื่องนี้ทั้งสดใสแล้วก็น่ารักเล่นได้ตาม character เป๊ะๆเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมี ละครโทรทัศน์อื่นๆต่อมาที่คุณหยางจื่อก็ได้เล่นมาเรื่อยๆนะคะถือว่าเป็นดาราคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะโชคดีทีเดียวที่อยู่ในแวดวงของวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กแล้วก็กลายเป็นดาราเด็กที่เป็นที่รู้จักกันดีในวงการบันเทิงของประเทศจีนค่ะนี้อย่างไรก็ตามนะคะ เวลาที่แสดงเนี่ยมันก็ต้องมีคำวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมคะก็สำหรับบทบาทการแสดงในเรื่องนี้ถึงแม้ว่าคนจะจำหน้าตาของคุณหยางจื่อได้แล้วแต่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้ยังการแสดงแข็งทื่อจังเลยยังไม่มีการพัฒนาไปในระดับที่เรียกว่าดีเลยนะคะแต่คนเรามันก็ต้องมีวันที่ต้องเริ่มต้นใช่ไหมคะวันที่เริ่มต้นมันจะเอาไปมี10เต็ม10เลยมันเป็นไปไม่ได้ค่ะแต่คนเรานะคะมีปากก็เมาส์กันไปค่ะทีนี้พอได้รับการประเมินแบบนี้แล้วนะคะหยางจื่อตอนนั้นที่ยังเป็นเด็กอยู่เธอก็มีความรู้สึกว่าเธอต้องสู้ค่ะเธอจะต้องแบบว่า ไม่ปฏิเสธต่อคำที่ถูกตำหนิแล้วก็ไม่รู้สึกขุ่นมัวใดๆนะคะเธอจะต้องทำให้ได้อย่างคือพัฒนาขึ้นไปบทที่ยากขึ้นเธอจะต้องเล่นให้ได้แล้วก็พัฒนาฝีมือขึ้นไปนั่นเองค่ะซึ่งก็มีคน <laughs> ก็เคยสบประมาทเธอด้วยนะคะว่าความสามารถในการแสดงศิลปะการต่อสู้ของเธอนี้มันช่างไม่ได้เรื่องในตอนแรกนะคะในตอนแรกที่เธอได้รับบทบาทที่ต้องเป็นแบบกำลังภายในหรืออะไรอย่างนี้ค่ะแต่ในที่สุดนะคะผลตอบแทนของความพยายามของเธอที่ท่ามกลางคำตำหนิแล้วก็คำเมาส์มาเรื่อยๆเนี่ย เธอก็ประสบความสำเร็จในปี 2010 นะคะเพราะว่าเธอได้รับการยอมรับจากสถาบันภาพยนตร์ของเมืองปักกิ่งค่ะเธอสามารถที่จะเข้าไปเรียนในนั้นได้สำเร็จนะคะเป็นการสอบเข้าซึ่งมันก็ต้องมีการสอบภาคปฏิบัติด้วยเช่นกันนะคะหลังจากที่คุณหยางจื่อได้เข้าไปในมหาวิทยาลัยแล้วนะคะเธอเป็นคนหนึ่งที่ทิ้งงานในวงการไปเลยทั้งหมดค่ะจนกระทั่งเธอเรียนจบนะคะเพราะว่าเธอให้สัมภาษณ์ว่าเธอมีความรู้สึกว่าการเป็นนักศึกษาเนี่ยเธออยากใช้ชีวิตแบบเป็นนักศึกษาที่ตั้งใจเรียนเป็นนักศึกษาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในวิทยาลัยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ในที่สุดค่ะเธอก็ผลักดันตัวเองนะคะก็คือ <laughs> สามารถที่จะเรียนจบได้ตามเกณฑ์อย่างรวดเร็วเลยแล้วก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการแสดงค่ะเธอสามารถที่จะเข้ากับผู้คนได้ดีนะคะคือมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีทีนี้ในช่วงหลายปีที่เธออยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะศึกษาอยู่เนี่ยเธอก็พยายามที่จะ กอบโกยความรู้นะคะเพราะเธออยากได้ภาคทฤษฎีเธอก็อยากได้ในระดับที่ว่าเธอสามารถจะนำมาปฏิบัติได้เป็นมืออาชีพอย่างขยันขันแข็งค่ะแล้วนอกจากนี้เธอก็พัฒนานะคะพยายามที่จะพัฒนาตัวเองก็คือเรื่องของอารมณ์ในการแสดงก็คือมีการซักซ้อมนะคะในมหาวิทยาลัยนั่นแหละอย่างหนักแน่นเลยแล้วก็ลบข้อบกพร่องต่างๆที่เธอได้ยินมาจากคำวิพากษ์วิจารณ์ของ ของคนที่มาวิจารณ์ผลงานของเธอเมื่อก่อนนี้นะคะ และนอกจากนี้แล้วค่ะ การที่เธอเก็บตัวอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะ เป็นช่วงที่เธอลดน้ำหนักลดความอ้วน เธอจะไม่ให้มีไขมันอยู่ในร่างกายของเธอเลยนะคะ เป็นความตั้งใจของเธอค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากการเรียนแล้วนะคะ แหล่งที่ที่จะไปเจอหยางจื่อได้คือต้องอยู่ในโรงยิมของมหาวิทยาลัยนั่นแหละค่ะ ก็ทั้งวันเลยนะคะ เพื่อให้เหงื่อออกแล้วก็ออกกำลังกายให้ร่างกาย fit and firm แล้วก็กำจัดไขมันนั้นออกไปค่ะ หลังจากที่จบการศึกษาแล้วจากวิทยาลัยนะคะ คุณหยางจื่อก็ปรากฏตัวอีกครั้งต่อหน้าสาธารณชนด้วยภาพลักษณ์ใหม่ค่ะ เธอมาแบบทั้งผอมทั้งสวยหน้าเรียวขึ้น พร้อมทุกอย่างนะคะ วิชาความรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ เธอพร้อมที่จะออกมาทำงานในวงการบันเทิง แล้วก็พร้อมที่จะมีนำความสวยงามนะคะ แล้วก็นำความมีชีวิตชีวามาให้กับบทบาทที่เธอได้รับนะคะ ก็เป็นสไตล์ของไอดอลที่เป็นไอดอลของเยาวชนจีนอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ หลังจากที่เธอจบออกมาจากวิทยาลัยการแสดงเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นแน่นอนว่าก็มีละครนะคะ หลายหลายเรื่องเลยก็ได้ติดต่อเธอมา ซึ่งเธอก็มีเรียกว่ามีค่ายที่ดูแลเธออยู่ด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะด้วยทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับแรงสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ทำให้คุณหยางจื่อได้รับรางวัลนะคะ เกี่ยวกับวงการบันเทิงที่เป็นสาขาภาพยนตร์และละครโทรทัศน์อย่างมากมายเลยนะคะ แล้วเธอก็ได้จัดมาว่าเป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงหญิงที่เป็นนักแสดงหญิงที่อยู่ในแถวหน้าของวงการบันเทิงจีนค่ะซึ่งนะคะความสำเร็จตรงนี้ก็มีคนถามหาว่าเอ๊ะครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะเป็นคนแบบไหนถึงปลูกฝังคุณหยางจื่อได้มาดีอย่างนี้นะคะ อันที่จริงแล้วนะคะ ความสำเร็จของคุณหยางจื่อก็ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญค่ะ คือนอกเหนือจากความพยายามของเธอเองแล้วนะคะ ก็ยังมีปัจจัยอีกมากมาย ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่โชคดี อันนี้เรียกว่าโชคดีนะคะ เพราะว่าครอบครัวเนี่ยโอ้โหสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่นะคะ ต้องการที่จะให้คุณหยางจื่อเข้าวงการบันเทิงเป็นอย่างยิ่งเป็นความตั้งใจมาตั้งแต่ได้ลูกสาวแล้วล่ะค่ะ ตามข้อมูลที่ได้รับนะคะจากชาวเน็ตของประเทศจีนนั่นแหละค่ะ หวานก็ไปอ่านมานะคะ ในเว็บไซต์ซือหลิงกับเว็บไซต์ 163.com นะคะ ก็คือ พ่อคุณแม่ของหยางจื่อเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะคะ เพราะว่าคุณแม่ของหยางจื่อเนี่ยท่านก็ได้จบนะคะการศึกษามาจากประเทศรัสเซียในสาขา เรียกว่าเป็นสาขานักพากย์นะคะ นักพากย์ภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์แบบมืออาชีพเลย คือจบมาในสาขานี้โดยเฉพาะจากประเทศรัสเซียเลยนะคะ ทีนี้หลังจากที่เดินทางกลับมาประเทศจีนเนี่ยคุณแม่ของหยางจื่อก็เข้าสู่วงการบันเทิงจีนก่อนค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลใน ในวงการพากย์เสียงนะคะ แล้วก็เรื่องที่ทำชื่อเสียง แล้วก็มีคนถามหาว่าใครเป็นคนพากย์เสียงมากที่สุดเลยก็คือThe Legend of เจินหวนนะคะ หรือว่าชีวประวัติของเจิ้นหวนนั่นเอง เรื่องนี้ดังมากๆในประเทศจีนค่ะ แล้วคุณแม่ของคุณหยางจื่อไม่ได้พากย์แค่ตัวละครเดียวในเรื่องนี้นะคะ ท่านน่ะพากย์2คน คุณแม่ของหยางจื่อพากย์ตัวละคร2ตัวก็คือนางสนมที่โหดเหี้ยมนั่นแหละค่ะ ใครโหดเหี้ยมที่สุดเพื่อนๆจำกันได้ไหมคะ เรื่องเจิ้นหวน และเอาแต่ใจด้วยนะ แล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือฉุยจินซีหรือว่าจุยจินซือนั่นเองนะคะ ก็ทำให้เรื่องนี้ก็ถือได้ว่าคือเป็นเรื่องที่ดังมากๆเลยในตอนนั้นสำหรับเจิ้นหวนในประเทศจีนนะคะ ซึ่ง คุณแม่ของหยางจื่อนี่ก็คือไม่มีข้อมูลใดๆเนี่ยมาเป็นเวลาหลายปีเลยค่ะ จนกระทั่งมาค่อยๆค่อยๆเปิดเผยนะคะ ตอนที่คุณหยางจื่อประสบความสำเร็จแล้ว แล้วก็ได้รางวัลเรียบร้อยแล้ว รางวัลแมกโนเลียนะคะของจีน ซึ่งเป็นรางวัลที่เรียกได้ว่าดาราทุกคนน่ะที่มีฝีมือจะต้อง อยากได้รางวัลนี้กันนะคะ ซึ่งก็ได้มากันหลายๆคนแล้วสำหรับดาราที่พวกเราชื่นชอบค่ะ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณหยางจื่อประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้นะคะ ไหนๆก็พูดถึงคุณแม่แล้วนะคะ ก็ขอพูดถึงคุณพ่อนิดหน่อย คุณพ่อของคุณหยางจื่อเนี่ยเป็นนักผจญเพลิงค่ะ อาชีพโดยดั้งเดิมแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นแล้วเนาะก็แต่ก่อนเป็นนักผจญเพลิงนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีมากๆเลยค่ะ เนื่องจากเธอก็รักคุณพ่อมากนะคะ เพราะฉะนั้นใน ละครเรื่อง Heroes of Fire ค่ะ คุณหยางจื่อก็ไปสมัครที่จะแสดงเรื่องนี้เองเลย โดยที่ไม่รับค่าตอบแทนนะคะ เพราะเธอต้องการที่จะ เผยแผ่แล้วก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่แสดงถึงความยากลำบาก แล้วก็ความที่ให้ผู้คนได้เห็นถึงอันตรายของอาชีพนักผจญเพลิงค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับคำชมเชยนะคะ เพราะว่าคุณหยางจื่อซึ่งเป็นดาราดังเรียบร้อยแล้วไปแสดงเรื่องนี้นะคะ ไปแสดงละครเรื่องนี้ให้ฟรีเลยค่ะ ไม่เอาค่าตัวนะคะ <laughs> ส่วนชื่อของคุณพ่อคุณแม่นั้นนะคะ หวานก็ต้องปิดเอาไว้ค่ะ เพราะว่าปกติแล้วก็จะมีเขียนไว้นะคะ เพราะว่าคุณหยางจื่อเนี่ยแล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่ของเขาต้องการที่จะไม่เปิดเผยชื่อต่อสาธารณชนมากนัก คืออยากจะเก็บตัวเองอยู่ ใน ส่วนที่เป็นส่วนตัวนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อหยางแล้วก็คุณแม่หมานะคะ เพราะว่าคุณแม่แซ่หมานั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักแล้วก็ ประวัตินะคะ ความเป็นมาเล็กๆน้อยๆของดาราที่มีนิสัยดีอีกคนหนึ่งในวงการบันเทิงเลยนะคะ เพราะว่าคุณหยางจื่อจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีจริตจักร้านเท่าไหร่ เธอจะเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาตินะคะในการแสดงออกค่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้งจะเป็นคนเงียบๆแต่จริงๆแล้วเธอก็มีอัธยาศัยที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วเธอดูเป็นธรรมชาติตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ได้รับคำชมเชยนะคะ จากหลายๆคนในวงการบันเทิงว่าเธอเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ธรรมชาติ <laughs> ง่ายๆ เรียกได้ว่าธรรมชาตินะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันดีๆนะคะ แล้วพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ